สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนโตโต้ นมโฟร์โมสแคลซิเม็ก ที โอ ที High Speed Internet
คนต่อไปน้องก้องนะครับน้องก้อง พร้อมแล้วเอามือวางนะครับ
เอาให้ถนัด
พร้อมเริ่มครับ โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้อันแรกเหมือนโอ้โหมี โอ้โหช้าตรงนั้นเลยครับเสียเวลาเลยครับอันที่สองได้ครับแต่แตกที่สามโอ้โหล่วงกระเด็นครับ ปั๊บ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 โอ้โหยากก <laughs> ยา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  ทำไม่เวลาทั้งสิ้นนะครับ สิบสามจุดสองหนึ่ง วินาที ช้ากว่านะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลื่นไปเหรอ
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
ตื่นเต้น
เกิดอะไรขึ้นตื่นเต้นตื่นเต้นเปล่าตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมีอะไรมีอะไรจะแก้ไขไหมมีอะไรจะแก้ไขไหม
ไม่ได้รอบสองที
ซ้ำอีกรอบ
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซ้ำอีกรอบ ต่อไปครับมาอายุน้อยที่สุดครับน้องพีเจนน้องพีเจน พร้อมไหมพร้อมมือแตะเลยครับเฮ้ยเฮ้ยพร้อม เริ่มครับ อุ้ย โอ้ยมีพลาดทุกคน
ใจเย็นลูกใจเย็นไม่เป็นไรลูก
ใจเย็นครับใจเย็น อุ้ยอุ้ยหลุดมือครับมีหลุดมือ โอ้ โห อ่าโอเค สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง วินาทีครับตอนนี้สูงสุดนะ คะแนนน้อยที่สุดเวลาน้อยที่สุดนะเวลาน้อยที่สุดอ่ะสุดท้ายแล้วตาคุณแล้วคุณอาร์มพร้อมเลยครับพร้อมมือแตะเลยครับพร้อมเริ่ม นี่มาช้าๆครับมาช้าๆหลุมที่หนึ่งไปแล้วครับแต่เนียนครับมาหลุมที่สองนะครับตอนนี้เอาไปโอ้โหล้มแบงหน้าอย่างนี้เสียเลยนะไม่มีใครเก็บให้ด้วยโอ้โหตายเลย
แต่เนียน
เวลาไปไกลแล้วครับตอนนี้ โอ้ สิบห้าจุดแปดหกวินาทีครับ
มันล้มไป
จริงๆแล้วโอ้โหต้องบอกว่าน้องอาร์มนี่ทำได้ไวมากนะในหลุมที่หนึ่งและสองนะฮะ
ถ้าไม่ล่วงเนี่ย
แต่ ล้มไปข้างหน้าโอ้โหแล้วต้องไปเก็บเองด้วยมันพลาดใช่ไหมมันลื่นหรืออะไรฮะเมื่อกี้นี้
มันลื่นครับ
มันลื่นมันลื่นโอ้โหแต่ว่าถือว่าเวลาตอนนี้นะน้องพีเจนนะฮะ ทำเวลาน้อยที่สุดใน สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง วินาทีนะครับน้องพีเจนจะได้เล่นหลังสุดนะครับ น้องอาร์มแล้วก็น้องก้องและต่อเป็นน้องเกมแล้วก็พีเจนเล่นสุดท้ายรอบนี้นะครับเป็นรอบที่สองพร้อมแล้วเอามา พร้อม เริ่มครับ มาด้วยความใจเย็นนะครับรอบสองไม่มีพลาดครับตอนนี้
เร็วครับเร็วครับกด
เวลากดไปแล้วนะฮะ สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด วินาที สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด วินาทีตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดนะครับน้องอาร์มครับ
ดีที่สุดเลยตอนนี้เวลา
ถึงจุดสุดท้ายนะมันปุ๊บลงมานะแต่มือก็พอดีนะฮะพร้อมแล้วค่อยบอกนะพร้อมแล้วค่อยบอกนะยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมยังไม่ต้องเล่นฮะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะโอเคขอให้โชคดีพร้อม เริ่มครับ
จบข่าว
หมดเลยโอ้โห
หมดเลย
ฮะ
สวย
โอ้
สวยซ้ำสวยซ้อน
โอ้พอไหมพอไหมน้องจ๋าลูกจ๋าพอไหมพอไหม
ยอมแพ้
ยอมแพ้แล้ว
มันไม่แน่นอนมันไม่แน่นอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะถือว่า
โอ้ยแต่ได้เห็นช็อตที่เขาไวมากๆเลยเมื่อกี้ปบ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 เร็วมากเลย
ใช่แต่ว่า
เก่งมาก
การแข่งขันนะฮะย่อมมีการแบบผิดพลาดได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นไม่เป็นไรแล้วกลับไปฝึกซ้อมใหม่เนาะตื่นเต้นป่ะลูกตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะโอเคไม่ต้องเสียใจนะครับไม่เป็นไรอันนี้ยอมไปนะครับครั้งหน้ามาแข่งใหม่ครั้งหน้ามาแข่งใหม่โอเค สิบสามจุดศูนย์ห้า วินาทีต้องทำให้ได้น้อยกว่า สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด วินาทีนะครับ พร้อม เริ่มครับ ใจเย็นเลยนะครับใช้ความใจเย็นครับพอบางทีพอมันพลาดแล้ว โอ้โหอันนี้ถือว่าไวมากครับไม่มีการผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทำไปทั้งสิ้นนะครับ สิบเอ็ดจุดหกห้า วินาทีครับโอ้โห ยังช้ากว่านิดนึงยังช้ากว่านิดนึงถูกไหมฮะช้ากว่าน้องอาร์มเหลือคนสุดท้ายนะครับถ้าคุณทำได้ น้อยกว่า สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด วินาทีคุณจะเป็นแชมป์คุณจะได้ Netbook ไป ถ้าคุณทำเวลามากกว่านี้นะครับถ้าคุณทำเวลามากกว่านี้คุณแพ้นะ โอเคนะครับขอให้โชคดีครับพร้อมนะวางมือได้เลยนะพร้อมแล้ว เริ่มครับ ใจเย็นครับ
สุดยอด
โอ้โห
สุดยอด
ว้าว
ไม่พลาดเลย
ไม่มีการพลาดไม่มีอะไรทั้งสิ้นเด็กนะครับอายุน้อยที่สุดด้วย สิบจุดสามสาม วินาที แชมป์สำหรับได การเกมพันหน้าเอื้อทองของเรานะครับเด็กชายกิตติทัศน์ไกรวุฒิวงศ์น้องพี่เจน เอาเด็กบุ๊กครับมา อ่าอันนี้เป็นของแชมป์ของเรานะ
ครับ
ครับ
น้องพีเจนนะครับเด็กชายกิตติทัศน์ไกรวุฒิวงศ์อ่าเป็นของเรานะเนี่ย อีกสามท่านนะฮะได้รับคนละสามพันใช่ไหมจากเอ็กซ์ตร้าปาล์มครับนี่
เกมรับ
โอเคนะครับวันนี้เราขอขอบคุณมากนะครับน้องก้องน้องพีเจนน้องอาร์มแล้วก็น้องเกมครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเค ไหนไหน ดูดิผมจะดูเริ่ม ทำเรื่องของเละเทะพังเนี่ยคุณถนัดจริงๆเลย
ยากนะไม่ง่ายยากนะ
อ่ะโอเคนะช่วงนี้เรามีคลิปพันหน้าใช่ไหมคุณ
ครับเชิญครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงคลิปพันหน้าครับเจอกันอีกแล้ววันนี้ฮะต้องมาอยู่ที่ โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์นั่นเองครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านผู้ชมโหน้องๆมาเยอะแยะเลยครับและที่มาที่นี่ครับเพราะว่านี่มีจดหมายมาครับนี่ฮะจากเด็กชายจิรวัฒน์ครับหรือน้องจูเนียร์บอกว่าสามารถดีดนิ้วโดยไม่กระดิกได้ครับ
โอ้โห มันจะเป็นไปได้ยังไงครับคุณต้องดีดนิ้วโดยนิ้วไม่กระดิกแล้วมันจะมีเสียงได้ยังไงครับถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากๆเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับแล้วค่อยกลับมาดูว่าเขาจะทำยังไงสักครู่ครับ